สวัสดีค่ะ JK โนขอแนะนำให้ชมกับบ้านเดี่ยวให้เช่านะคะ อยู่โซนตลาดก้านเหลืองค่ะ จังหวัดอุบลราชธานีนะคะ บ้านเดี่ยวแปลงนี้นะคะ สร้างอยู่บนที่ดินขนาด เจ็ดสิบเก้า ตารางวาค่ะทุกท่าน อยู่ในซอยข้างวัดก้านเหลืองค่ะ พื้นที่กว้างนะคะทุกท่าน ราคาเบาพิเศษนะคะ ทำเลดี สิ่งอำนวยความสะดวกครบ อยู่ใกล้มินิบิ๊กซีด้วยนะคะ อยู่ไม่ไกลจากถนนเลี่ยงเมืองด้วยค่ะ ห้าร้อย เมตรเท่านั้นเอง การเดินทางที่สะดวกสบาย พร้อมบ้านหลังใหญ่ สามห้องนอน สองห้องน้ำ แถมแอร์ให้อีกสองเครื่องค่ะ อยู่ใกล้สำนักงานขนส่งด้วยนะคะ อยู่ใกล้ตลาดก้านเหลืองด้วยค่ะ ราคา หนึ่งล้านห้าแสนเก้าหมื่น บาทนะคะ บ้านพร้อมที่ดินค่ะ สนใจติดต่อสอบถามเพิ่มเติม หรือนัดเข้าชมนะคะ ติดต่อได้ตามเบอร์โทรและ ไอ ดี ไลน์ใต้คลิปเลยนะคะ โทรคุยสอบถามโดยตรงนัดหมายล่วงหน้าและไปดูพื้นที่ทำเลสภาพแวดล้อมด้วยตนเองก่อนค่ะ ดีที่สุดนะคะ สวัสดีค่ะ